สวัสดีครับผม มื้อนี้วันที่ 12 มีนาคม 2564 นะครับ มื้อนี้สิพามาอัปเดตบักแตงโม หลังจากใส่ปุ๋ยได้ 5 มื้อนะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งแตงโม ถืกกัดกินใบนะครับนี่ เต่าแตง เผลอแป๊บเดียวนะครับ บ่ได้นะครับ มากินใบเบิดละ เมื่อวานก็ได้ฉีดน้ำส้มควันไม้เข้าไปแล้วครับ มื้อนี้ก็หนีแล้ว เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับ บีบหัวตายแล้ว พามาเบิ่งทุกคู่เลยนะครับ อันนี้เป็นคู่แรกครับผม พาย่างไปเบิ่งคู่แรก กินใบงามๆ เบิดนะครับ ใบใหม่ก็กำลังเกิด ต้องได้มาจอบเบิ่งซุมื้อครับ ปลูกบักแตงโมนี่ต้องขยันมาจอบครับ ซุมใหม่ๆ ก็กำลังเกิดงามดีนะครับ เป็นหูกระต่ายขึ้นมาแล้ว นี่ก็ว่าสิมาตัดยอด แต่ว่าบ่ทันได้พอตัดนะครับ มันมีอยู่สี่ใบ ต้องรอให้มันขึ้นอีกจักห้าใบหกใบก่อนครับ รอซุมน้อยๆ นำครับ นี่บรรยากาศโดยรอบก็ดีครับ หมอกเต็มเลยพี่น้อง เลาะภู เทิงควันไฟนำ คู่แรก รู้สึกว่าสิสดชื่นกว่าหมู่นะครับ ใบ หาลางต้นก็บ่ถืกกินนะครับ หาลางต้นก็ถืกกิน เพราะว่าออกมาบ่ทันครับ มาหมู่บ้านก็มาสีด นี่ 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 เห็นแล้วนะ ตัวหนึ่งพูนบินเบิ่ง แสดงว่ามันแอบมากินยามมื้อเว็นอยู่นะครับ ยามคนบ่อยู่ เดี๋ยว บีบหัวแท้ๆ ละ นี่ตัวหนึ่ง นั่น เก่งแท้ๆ นี่ จับได้แล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง เต่าแตง บางครั้งมันก็ทำท่าตายนะครับ แต่ว่ามันสิทำท่าบ่ได้โดนหรอกครับ มันจะตายอีหลี นี่ครับ ตายแล้ว อย่าว่าโหดร้ายนะครับ ก็มากินเรื่อยๆ นะครับ มันสิอยู่ใต้ใบนะครับนี่ แมงขึ้นมานี่ กินแตงโมเฮาแล้วมันก็เฮ็ดให้ใบบ่นั่น มันก็บ่แข็งแรงครับ แตงโม แตงโมต้องอาศัยใบเด้อครับเด้อ เผลอบ่ได้ ซ่องกัน หลีดีดีพี่น้อง คู่ที่สองครับผม คู่ที่สอง ไปอย่างรวดเร็วจังหน่อยนะครับ ใบใหญ่ใบเพ่งอยู่นะ ตัวน้อยๆ แน่ๆ กำลังมา เกิดทุกหลุมนะครับ เพราะว่าฝนตกมาก็ซุ่มดีนะครับ ต้องเปิดใต้ใบนะครับ เผลอบ่ได้ แมงอันนี้ หลีดีดี นี่ เห็นแล้ว ใต้ใบอีหลีนะครับ นี่แหละครับ เป็นการกำจัดที่ดีที่สุดครับ เห็นแล้วบีบหัว บีบหัวโชว์นะครับ แล้วเพื่อนมันก็จะกลัว เพื่อนมันก็บินหนีนะครับ มันมาเขาก็บีบ แต่ว่ามันก็บีบ มานั่งบีบเบิดมือก็บ่ได้แล้วครับ กินก็กินไปครับตอนนี้ โอ้ ไอ้นี่ถืกกินใบ สลบเลย สลบเลย ถืกกินใบ มันใช่เป็นจิ้งหรีดครับ ใบกลมๆ เต่าแตงมันจะกินใบใหญ่ๆ ครับ ก็โอเคนะครับ คู่สองก็ได้ คู่สองก็โอเคครับ ผ่าน ถือว่าบ่น่าเกลียดนะครับ คู่ที่สามครับ คู่ที่สาม นี่ครับ โอ้ย เพิ่นมา มาแล้ว มาแล้ว อยู่ใต้ใบบันได นั่น นี่ครับพี่น้อง อยู่ใต้ใบนะฮะ นี่ กินจนไปบ่เป็นนะครับ บีบโชว์คือเก่าครับ ตายสอง นี่ตัวหนึ่ง บ่เห็น ปล่อยไปเบิดมื้อนี่ตายเบิดแท้ แตงโม บีบอย่างเดียวครับ นี่ เอา เดี๋ยว เว้ายาก ต้องจัดการโดยเด็ดขาดละ คู่สามครับ คู่สาม โอ้ มันเพิ่งมานะครับ เมื่อเช้าๆ นี่บ่เห็นนะฮะ มันเพิ่งมา มันเพิ่งมา แสดงว่าน้ำส้มควันไม้มันบ่ย้านนี่นี่ เดี๋ยวเถอะ อย่าหาว่าข่อยโหดร้ายเด้อ น้ำบีบหัวให้เบิด นี่ครับ ใบงามๆ มันกินเบิดแล้วครับนี่ โอ้ แมง คู่ที่ 4 ต้องไล่เปิดเบิ่งใต้ใบทุกใบเด้อนี่เด้อ โอ้ เก่งอีหลี ต้นนี้ใบงามๆ เดี๋ยวมันก็มานะครับ มันมากิน มันมักใบงามๆ แซ่บๆ ได้ปุ๋ยใหม่ก็จังซี่แหละครับนี่ กำลังถืกกินปุ๋ยนะครับ เพิ่งฟางไป ใบหยิกๆ มันเป็นหยังนี่ ราบ่ ใบหยิก โดยรวมเราก็เริ่มเห็นใบสีเขียวเพ่งขึ้นมาแล้วนะครับ คงสิพาไปเบิ่งบ่ได้ทุกคู่นะครับ สวยแล้วมื้อนี้ เบิ่งคร่าวๆ นะครับ <coughs> โดยรวมก็เริ่มต้นใหญ่แล้วนะครับ รวบรัดตัดตอนเอาปานพระเวสนะครับบัดนี้ แตงไทยก็มีนะครับพี่น้อง แตงไทยนี่แข็งแรงนะครับ มันเก่งกว่าบักแตงโมพวกนี้นี่ ใบมันหนา เขาเจ้าบ่ค่อยมากินครับ เขาเจ้าสิกินแต่ใบกรุบกรอบ เหลือฝั่งทางนั้นก็สิไถปลูกมันแก้วนะครับพี่ บาดที่นี่ แตงไทยก็ต้นใหญ่แล้ว ปลูกก่อนแตงโมนะครับนี่ แต่ว่าแห้งแล้งหลายก็ได้ส่ำนี้แหละครับ สูสีกันละไปนะ